อ้าวมื้อนี้เนาะมาเบิ่งวิธีการ เอ็ดเมาะหน่อไม้นะมื้อนี้ ของวัดป่าภูถ้ำซาว ตำบลหนองฮางอำเภอกุฉินารายณ์ ที่แรกก็หากอกเบอร์ตองมาแต่ก่อนแล้วนะเอ็ดเมาะหน่อไม้นะ หาหน่อไม้มานะ ได้ใบตองแล้วก็ได้หน่อไม้มาใบมาแกะเปลือกให้เรียบร้อยแต่ก่อนนะ ล้างน้ำดีๆนะ หน่อไม้ไร้มื้อนี้นะ หน่อไม้ไร้ แล้วก็มาทุบแต่ก่อน ทุบเอาจักเอาก็ได้นะแล้วแต่ถนัดของเพิ่มมันนะ เอาผ้าซับซับฝานฝาน แต่มื้อนี้ทุบนะบางคนก็ตำบ้างนะ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะ มาจักก็ได้คือเดียวมีพิษมีได้การพิษนะ เสื้อแยงเขียวผ้าเขียวมาก็ทุบ ทุบ คักๆเสื้อโมยดีๆนะนะ หน่อไม้ไร้มื้อนี้นะ ไม้ไร้ก็มีนี่เอาไกลละข้างๆวัดเนี่ยเนาะ แกะใบคักๆทุบ ทุบคักๆมาหมุนๆเนี่ยพอผู้เฒ่ามามีได้ค่อยได้แฮวก็ได้เนาะ มีแฮวยำก็ได้ เฮ็ดตอนใหญ่อะไรพระจักใหญ่อะไรอัน มีแฮวยำเป็นนั้นเลยเลยนี่ ให้ทุบคักๆนะ แล้วก็ไปนึ่งต่อนะทุบแล้วก็นึ่ง นึ่งให้มันสุกก่อนอันนี้นี่ ให้มันจืดก่อน นึ่งให้มันสุกคักๆสุกแล้วก็เต็มเครื่องแล้วบาดนี้นี่นะ ตำ ผักสะแงะ ยายานาง ยานางก็ยี่ดีๆ ผักหอม ผักโบนะ ตำแจ่วนะ ให้สุกคักๆนะเครื่องของมันนี่ ตามเฮาดีให้มันแล่นี่ ตามเฮาดีให้มันแล่ซะก่อน นี่ได้แกงมันละมาง่ายกันนะ แกงหน่อไม้อันนี้ก็เมาะหน่อไม้นึ่ง นึ่งหน่อไม้ นึ่งให้จืด ตามเครื่องมันคักๆเดียวซะก่อน ที่ขาดไม่ได้ข้าวเบอร์ข้าวเบอร์ แซ่คักๆนะ คือใบยะนาง เนี่ยใบยะนางก็ตำ ข้าวเบอร์ก็ตำ แจ่วก็ตำนี่เครื่องของมันมีทั้ง ข้าวเบอร์มีทั้งใบยะนางมีทั้ง ผัก สะแงะนะ ทั้งกระเทียมทั้งผักโบ ตำซะเดียวแล้วบัดนี้ ได้เลยก็ตำใส่โซกคักๆนะ ตำให้มันเฮาเดียวหมดเครื่องปรุงต่างๆนะ ส่วนผสมเฮาเดี๋ยวก็คักตำ แล่ๆเฮาเดี๋ยวก็คักนะ ตามเครื่องซะก่อนแล้วยังเอาหน่อไม้เท แล้วก็แล้วไปขั้นตอนนี้เนาะ ตำมันหมดนะได้หน่อไม้หลายอะไรก็ตำ ชิมเบิ่งก่อนเนาะ ตำแล้วก็ชิมเบิ่งแซ่บไม่แซ่บนะ เสื้อเกลือเสื้อปลาแดะปลาแดะเพิ่มอีกนะ มีโหน่กับเสื้อปลาแดะนะ คือได้แกงมันละว่าง่ายไป ชิมเบิ่งให้มันโหน่ก่อน หรือว่ากะเอาก็ได้ มีซิมก็กะเอา เอาพอดีมันแซ่บแล้วเนี่ย พอดีมันแซ่บคักๆนะ เนี่ยคนคักๆนะ มื้อนี้ก็ได้หม้อหนึ่งเนาะหม้อใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวกินเมิดวัดแล้วมื้อนี้นะ ตักใส่หม้อคักๆบัดนี้ ตักใส่หม้อคักๆ ชิมเบิ่งได้ผลแล้วแซ่บแล้วก็ ตักออกจากซกบัดนี้ ใส่หม้อ เพื่อจะนำไป ห่อใส่ใบตองอีกเทื่อนึงเนาะ นะ ห่อใส่ใบตองอีกเทื่อนึง ทีมงานเฮา มาคอมเมนต์เนาะ เรื่องการอยู่การกินนี่ สบายอยู่แล้ว ห่อใส่ใบตอง ตักใส่ใบตอง ใบตองก็หา อึดเนี่ยนะขาดแคลนนะ เดี๋ยวตามมีตามได้นะ ห่อใส่ใบตองตักใส่แล้วกัน เอาแบบสามเหลี่ยมก็ได้แบบ พันธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะ ห่อใส่คัก ใส่ใบตอง เอาพอดีกินนะนะไอ้ห่อใหญ่อะไรก็ กินนี่เบิดอย่างว่าเนาะ ห่อใหญ่อะไรก็ ห่อใส่ใบตองนะครับ ห่อใส่ใบตอง ทีมงานเฮาหลายคนเลยมื้อนี้นะ มากินข้าวกินน้ำน้ำเดียวนะอยู่วัดกัน เลยรับเศษของยายาคูเนาะ ยาคู ฉันมีเบิดดอกนะเนี่ย เอากินต่อแล้วนะ กินน้ำเดียวนะ เดี๋ยวจะพระกับมันโยมต่อไปนะที่วัดถวายพระแล้วกัน นะ ห่อแล้วก็ไปนึ่งแล้วบัดนี้นึ่งใส่หม้ออีกเทื่อนึง นึ่งให้มันหอมคักๆนะ นึ่ง นึ่งคักๆนะ นึ่งสุกแล้วก็เต็มแล้วเต็มนี่ ถวายพระทั้งเสิร์ฟ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ